ยังไงก็ต้องบอกต่อค่ะ บ้านพี่ชาย ขายเพราะย้ายตำแหน่งใหม่ อยู่ใกล้ศูนย์ราชการเชียงราย ใกล้โรงเรียนเทศบาลหก ใกล้สนามบิน และที่ชุมชนอีกมากมายเลยค่ะ เป็นหมู่บ้านอุตสาหสิริ ร่มรื่น เข้าไปผ่านพี่รปภ.ขับตรงไปเล็กน้อย ก็จะเจอหัวมุมให้เลี้ยวซ้าย แล้วขับตรงไปจะเจอบ้านเลขที่ หนึ่งแปดห้าทับสามสิบสาม ค่ะ ด้านหน้าบ้านนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว มีสองห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ และที่สำคัญด้านหน้าสามารถจอดรถได้ประมาณสองคัน และสามารถเข้าไปจอดได้หน้าบ้านด้วยนะคะ มีโรงจอดรถให้ สามารถจอดได้หนึ่งคันค่ะ ลองเข้าไปในบ้านกันเลยไหมคะ ตรงบริเวณหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีบริเวณที่เราสามารถเอาไว้ทำสวนหย่อมได้ด้วยนะคะ แต่พี่ชายงานยุ่งมากๆค่ะ ชอบสวนเหมือนกัน แต่ไม่มีเวลาจัดสวนค่ะ ด้านหน้าบ้านนะคะ เราจะมีผ้าม่านนะคะ ผืนใหญ่นะคะ ปิดตรงกระจกด้วย สีสวยเลยนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในบ้านกันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องโถงค่ะ และด้านซ้ายมือก็สามารถวางโซฟานะคะ ห้องรับแขก ทีวี และเครื่องเสียงต่างๆ สามารถวางได้ค่ะ กว้างขวางพอสมควรค่ะ ต่อมานะคะ ลองขยับมาดูโซนฝั่งขวามือนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะมีอยู่สองห้องนอน ตรงด้านซ้ายมือจะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ และฝั่งขวามือนะคะ ลองเข้ามาดูค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ ขนาด สี่คูณสี่ เมตรค่ะ ก็จะมองเห็นด้านหน้านะคะ ของหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีประตู อ่า เขาเรียกอะไรนะ หน้าต่างสองบานนะคะ มีผ้าม่านติดให้เรียบร้อยเลยค่ะ และมีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนด้วยนะคะ พร้อมกับเครื่องทำน้ำอุ่น ในห้องน้ำมีราวที่เป็นราวแขวนผ้าขนหนูค่ะ เป็นสแตนเลสค่ะ ทนทานใช้งานได้นานเลยนะคะ ออกจากห้องนอนใหญ่เดี๋ยวเรามาดูอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ ขนาด สามคูณสาม เมตรค่ะ ก็จะมีหน้าต่างสองบานเหมือนกัน แล้วก็ติดผ้าม่านให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สีเขียวอ่อนๆสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องที่สามารถใช้ได้ค่ะ ขนาดก็จะเท่ากันกับห้องนอนใหญ่เมื่อสักครู่ค่ะ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ ขยับมาอีกนิดนึงนะคะ ด้านหลังก็จะมีเคาน์เตอร์ห้องครัวนะคะ ไว้ทำอาหาร และมีซิงค์และก๊อกน้ำสำหรับล้างจานค่ะ จะมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมและถังเก็บน้ำ หนึ่งพัน ลิตรอยู่ด้านหลังค่ะ